ตอนที่พระทั้งสององค์ท่านมาเตือน ท่านบอกว่าท่านเป็นอัครสาวกซ้ายขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งสององค์มีแสงสว่างออกจากกาย แต่ว่าท่านตำหนิว่าคณะที่ไปปฏิบัติทั้งสามองค์ หนักไปในด้านสมถภาวนามากเกินไป สำหรับวิปัสสนาภาวนานั้นอ่อนไป และท่านกล่าวบอกว่าครูบาอาจารย์สอนถูก แต่ถ้าว่าลูกศิษย์ปฏิบัติผิด ไม่ครบถ้วนตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ หลังจากนั้นท่านก็หายไป ต่อมาก็มานั่งหารือกันถึงคำสอนของหลวงพ่อปาน ก็ปรึกษากันบอกว่าอันดับแรกที่เราเจริญกรรมฐาน โดยเฉพาะวันแรกจริงๆ หลวงพ่อปานสอนตามนี้ ท่านสอนบอกว่าทุกองค์ให้รู้จักนิวรณ์ห้าประการก่อน ให้ศึกษานิวรณ์ห้าประการว่ามีอะไรบ้างคือหนึ่งความรัก ในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ประการที่สองอารมณ์ไม่พอใจ ประการที่สามความง่วง ประการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไป ประการที่ห้าสงสัยของผลในผลการปฏิบัติ ให้ทุกองค์พยายามระงับนิวรณ์ห้าประการในระหว่างที่เจริญภาวนา แต่ว่าก่อนที่จะภาวนาอะไรทั้งหมดคำภาวนาในตอนต้นจริงๆได้ใช้คำว่าพุทโธ หรือว่าเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ แต่ท่านก็ย้ำอีกทีว่าคำภาวนาทิ้งไว้ก่อน อันดับแรกจับลมหายใจเข้าออกก่อน หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ และหลังจากนั้นก่อนภาวนาก็พิจารณาตามนี้ ให้พิจารณาในไตรลักษณญาณคืออนิจจังทุกขังอนัตตา คำว่าอนิจจังแปลความหมายความว่าไม่เที่ยง ทุกขังเป็นความทุกข์ อนัตตาเป็นการสลายตัวในที่สุด คำว่าอนิจจังให้ดูร่างกายของเรา ร่างกายของคนอื่น ร่างกายของสัตว์วัตถุธาตุต่างๆเมื่อเกิดขึ้นมาใหม่ๆมันมีสภาพใหม่ คนมีสภาพเป็นเด็ก หลังจากเด็กแล้วเล็กก็เป็นเด็กใหญ่ หลังจากเป็นเด็กใหญ่ก็เป็นหนุ่มเป็นสาว เมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็เป็นวัยกลางคน ถ้าวัยกลางคนแล้วก็เป็นคนแก่นี่มันเป็นอนิจจัง ถ้าเรามองดูร่างกายของเราไม่เห็นก็ดูร่างกายคนอื่น สำหรับร่างกายคนอื่นตั้งสมัยหนุ่มสมัยสาวเขาจะมีความสวยสดงดงาม พอเริ่มแต่งงานแล้วไม่ช้าไม่นานความเปลี่ยนแปลงก็ปรากฏชัด ในที่สุดวัยกลางคนก็เข้ามาถึง ถ้าความแก่ก็เข้ามาถึง ให้ดูสัตว์ดูบุคคลดูวัตถุเราเปรียบเทียบกับตัวเอง ว่าเขากับเรามีสภาพเช่นใดเขามีสภาพเช่นใดเราก็มีสภาพเช่นนั้น เมื่อความเปลี่ยนแปลงมามีอย่างนี้จงอย่ายึดถือว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเรา ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ถ้าร่างกายเป็นเราจริงเป็นของเราจริงเราต้องห้ามมันได้ ถ้ามันจะแก่เราก็ห้ามไม่ให้มันแก่ มันจะป่วยเราก็ห้ามไม่ให้มันป่วยมันก็ต้องไม่แก่มันก็ต้องไม่ป่วย ถ้าอาศัยที่ร่างกายมันมีอิสระของมัน เมื่อเราจะห้ามมันขนาดไหนก็ตามจะบำรุงบำเรอขนาดไหนก็ตามมันต้องแก่มันต้องป่วย